อ๋อเคอรี่ใช่ไหมจะมาส่งของใช่ไหม อ่ะครับผมจอดไม่ยากครับเดี๋ยวผมบอกทางให้ผมบอกทางให้เลยครับไม่ยากครับบ้านผมมาไม่ยากนะฮะ จอดรถตรงสี่แยกครับ จอดรถตรงสี่แยกตรงนั้นนะครับแล้วคุณจอดรถมันจะเป็นสี่แยกทางลูกรังเนาะคุณเดินมาประมาณสัก300 เมตรนะครับ เดินมาสัก300 เมตรคุณจะเจอต้นก้ามปูใหญ่ๆอยู่ฮะนะฮะ ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละครับคุณเดินผ่านต้นก้ามปูมานะครับสักแป๊บหนึ่งจะมีสะพานข้ามคลองเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ใช่คุณเดินข้ามสะพานไม้ไผ่มาครับนะครับสะพานไม้ไผ่แล้วก็เดินมาสักพักหนึ่ง ผ่านไร่มันสำปะหลังมามีคนขุดมันอยู่สองสามคนคุณก็ถามเขาว่าบ้านผมมาทางไหนแล้วเขาจะชี้มาอีกฟากถนนหนึ่งนะครับนั่นแหละครับคุณเดินมาถึงถนนฝั่งนี้คุณนั่งพักตรงศาลาริมทางนะครับตรงศาลาริมทางตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวจะมีซาเล้งผ่านมาคุณก็เรียกซาเล้งถามเขาว่าบ้านผมมาตรงไหนนะครับไม่ยากไม่ยากโอ้โห มังเอ้ยไม่ยากครับบอกละเอียดขนาดนี้แล้วโอ้โห